สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับวันนี้วิดีโออาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทำยังไงให้เป็นคนคิดบวกเพิ่มขึ้นในฉบับเราเองค่ะ ข้อที่1เลยนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีค่ะ เพราะการที่ร่างกายแข็งแรงเนี่ยจะส่งผลต่อจิตใจของเราอย่างมากเลยนะคะ อย่างเช่นหาเวลาออกกำลังกายบ้างอย่างน้อย2วันต่ออาทิตย์ก็ยังดีค่ะ ข้อที่2นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ปกติเนี่ยเราจะเริ่มนอน3ทุ่มนะคะ แล้วก็ตื่นประมาณ6โมงเช้า เว้นแต่วันไหนที่เราต้องออกไปข้างนอกหรือว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ก็อาจจะนอนดึกหน่อยค่ะ เพราะการที่เราได้พักผ่อนให้เพียงพอเนี่ย มันเหมือนกับการที่ร่างกายของเราได้ชาร์จแบต พอตื่นขึ้นมาเราก็จะรู้สึกสดชื่น active พร้อมรับกับวันใหม่ๆมากๆเลยค่ะ ข้อที่3เก็บห้องนอนให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างสิ่งแวดล้อมในห้องให้น่าอยู่ค่ะ และนี่ก็จะเป็น3สิ่งที่เราทำได้นะคะ มาดูด้านจิตใจกับความคิดกันค่ะ ข้อที่1 สิ่งไหนที่เราไม่ชอบ เราจะไม่ไปทำกับคนอื่นค่ะ อย่างเช่นเราไม่อยากให้คนมาดูถูกเรา เราก็ไม่ควรไปดูถูกคนอื่นนะคะ ข้อที่2 รักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ และตัดความสัมพันธ์ที่ toxic ออกไปจากชีวิตค่ะเรากับแฟนคนปัจจุบันเนี่ยทะเลาะกันน้อยมากๆเลยนะคะ และเวลาที่เรามีปัญหากัน ก็ไม่เกินข้ามวันเราก็จะเคลียร์กันได้แล้วค่ะ คนคนนี้ทำให้เราไม่ต้องคอยกังวลว่าเขาจะไปทำอะไรนอกลู่นอกทางไหม หรือว่าถ้าเราเองเนี่ยที่เผลอทำอะไรที่มันไม่น่ารักไป เราก็จะเป็นฝ่ายที่ขอโทษออกไปเลยค่ะ และพยายามแก้ไขในสิ่งที่เราทำผิดจริงๆ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตวันนี้อาจจะรักกัน แต่พรุ่งนี้เราอาจจะไม่รักกันแล้วก็ได้ แต่เราคิดแค่ว่าเราขอทำตอนนี้วันนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้วค่ะ ส่วนในความสัมพันธ์ที่ toxic เนี่ย เราเคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่เวลาที่เราไปเจอเขาเนี่ย เขาจะชอบพูดอวดตัวเอง อวดแฟนเขา หรือว่าอวดคนในครอบครัวของเขา การที่เขาพูดอวดเนี่ยมันไม่ผิดเลยค่ะ เราเฉยๆมากๆ แต่พอหลังๆเนี่ยเขาเริ่มพูดอวดและกดเราให้ต่ำกว่า เราก็คิดว่ามันไม่น่าจะโอเคแล้ว เราก็เลือกที่จะเดินถอยออกมาค่ะ ข้อที่3 ใจดีกับตัวเองให้เยอะๆ แล้วไม่ดูถูกตัวเองค่ะ ขอบคุณและชื่นชมตัวเองแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม หาข้อดีของตัวเองออกมา แล้วพูดมันออกมาค่ะ อย่างเช่น ถ้าวันนี้เราไปทำอะไรดีๆมาเราก็แค่พูดกับตัวเองว่าวันนี้เราใจดีจัง วันนี้เราทำดีแล้ว วันนี้เราแต่งหน้าสวยจัง หรือแม้แต่วันนี้ทำกับข้าวอร่อยจัง ข้อที่ 4 นอกจากฝึกชมตัวเองแล้วอย่าลืมฝึกชมคนอื่นจากใจจริงนะคะ และก็ขอบคุณคนอื่นให้เป็นนิสัยด้วยค่ะ อย่างเช่นบางครั้งที่เราไปเจอพนักงานที่เขาน่ารักน่ารักบริการดีๆกับเรา เราก็อยากจะชมเขาไปเลยนะคะ ถึงมันจะเป็นหน้าที่ของเขาหรือว่าเป็นเรื่องปกติที่เขาทำให้เราอยู่แล้วเนี่ย เราก็เลือกที่อยากจะชมเขาและก็ขอบคุณเขาค่ะ ข้อที่ 5 เราไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ ถ้าเราเจอคนที่สวยกว่ารวยกว่าเก่งกว่า เราเลือกที่จะชมเขา เอาเขามาเป็นไอดอลและก็แรงบันดาลใจ มากกว่าจะมาอิจฉาน้อยเนื้อต่ำใจในชะตาชีวิตตัวเองค่ะ ข้อที่ 6 ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เช่นการที่เราป่วยเป็นหมอนรองกระดูกแบบนี้ เราจะไปโทษว่ามันเป็นเวรกรรมมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะการที่เราเป็นแบบนี้มันเกิดจากการที่เราฝืนยกของหนักๆจนเกินร่างกายจะรับไหวเอง เราทำตัวเราเองค่ะ ไม่ใช่เวรกรรม ข้อที่ 7 เข้าใจและมองโลกตามความเป็นจริงค่ะ คนเราแค่เกิดมาก็แตกต่างกันแล้ว แต่ละคนเจออะไรมาก็ต่างกัน อย่าคาดหวังว่าเราทำดีไปเราจะได้ดีกลับมา ไม่เฟลถ้าเขา treat เราไม่ดีเหมือนที่เรา treat เขาค่ะ ข้อที่ 8 ปล่อยผ่านและช่างมันค่ะ หากมีคนไม่ชอบเรา เราจะพิจารณาว่าเราทำอะไรหรือว่าพูดอะไรไม่ดีใส่เขาหรือเปล่าถึงไม่ชอบเรา แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วเนี่ยว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาไม่ดีเลย แล้วเขายังไม่ชอบเรา นั่นเป็นปัญหาของเขาค่ะ ไม่ใช่ปัญหาของเรา เราก็เลือกที่จะปล่อยผ่านมันไปค่ะ ข้อที่ 9 ทำในสิ่งที่ชอบค่ะ เพราะการทำในสิ่งที่ชอบมันทำให้เราอารมณ์ดีถูกต้องไหมคะ ลองทำอะไรใหม่ๆ ออกไปข้างนอกไปเจอคนใหม่ๆบ้าง ออกไปเจอธรรมชาติบ้างค่ะ ข้อที่ 10 Balance ค่ะ ถึงเราจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีก็จริงนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ใจดีจนให้คนมาเอาเปรียบเราได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วเจอคนที่เขาทำไม่ดีกับเรา เราก็ต้อง protect ตัวเอง ปกป้องตัวเองค่ะ หรือถ้าเจอพนักงานที่เขาแย่มากจริงๆเนี่ย เราก็เลือกที่จะ complain ให้เขาได้รู้ตัวค่ะ ส่วนเรื่องเงินทองเนี่ยจะช่างมันก็ไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะกับการที่เราต้องเสียเงินไปโดยที่เราไม่ได้เต็มใจหรือเสียไปแบบไม่ถูกต้องเนี่ย เราจะพยายามเอามันกลับมาให้ได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นวิธีการที่เราใช้อยู่นะคะ แล้วเราก็มีความสุขกับมันมากๆเลยค่ะตอนนี้ จะบอกว่าไม่ใช่ว่าชีวิตของเราไม่มีปัญหานะคะทุกคน ปัญหามันมีทุกวันเลยค่ะ แต่จะเล็กน้อยต่างกันไปก็เท่านั้นเอง สิ่งที่เราทำได้ก็คือค่อยๆแก้มันไป step ทีละ step ค่ะ ชีวิตคนเรามันสั้นมากเลยค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ เรามาใช้ชีวิตให้มีความสุขกันดีกว่านะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกปัญหามันมีทางออกเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ฟังมาจนจบค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถแนะนำติชมได้เลยนะคะ มาแชร์กันค่ะ เราพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ